ก็ไม่จับไอ้สัตว์
สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
กลับมาพบกับเราใน JOK นะฮะ
คลัชผม
ครับผม
สำหรับ
ให้แอดหวายพูดให้แอดหวายพูด
ทำไมอ่ะ
แอดหวายพูดบ้างดิ
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรากับอีกแล้วนะครับกับ
ทำไมทำเสียงหวานด้วย
JOK The Channel นะฮะ
ครับผม
ทำไมทำเสียงหวาน
ครับผม มันเป็นเสียงแบบนี้อยู่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นโก
พาลาดินเจอกับโกพาลาดิน
เจอกับโก พาลาดิน
กรโกพระดิน
แต่อาจจะแบบว่าต่างกันที่
คนละสายคนละสาย
สายการเล่นนะฮะจะเป็นสายตู้เย็นโมนาดกับสายโฮลิชิตโฮลิชาดากอน
โฮลิชิต
ครับผม
นั่นเองนะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โฮลิชานะโฮลิชานี่อาจจะเป็นตัวทำเกมก็ลองศึกษาได้นะฮะผสมผสมกัน
ผสมผสมกัน
โอ้ย
ใครเริ่มก่อน
หก
6
เจ็ด
แอดออมจัดเลย
จัดบ้าจัดบอนะครับ
เพื่อนๆสามารถ SMS เข้ามาเบ็ดกันได้ไม่ใช่แล้ว
บ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
แม่งทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
อะไรครับ
ไลฟ์ไทม์
ชี้พลัง
โอ้โหมาถึงก็ขี้เลย
ไอ้ปุ้นอ่ะ
โอ้โห
ทำไมไม่เอาเวอร์ชันภาษาไทยอ่ะเพลง
ไม่เอา
กูหาไม่เจอ
ปีกรัก ทางนี้ไลฟ์เป็นฟาวลอนว่าไงว่าไงว่าไง
อ่ะตีเลย
เข้าเลย
ขี้บ้างสิลูกดิว
ที่ต้องบอกว่าโกเอ้ย
เออ ยังไม่ให้ข้าวให้น้ำเลยจัดเสร็จก็มาเล่นเลยเนี่ย
vanguard
เข้าเลยครับ
ฮิตเปิดฮิตเปิด การเทียมนะจ๊ะ
อุ้ย
เปิดได้อะไรฮะดูโชว์ของแต่ละคน นี่
สแตนดอร์เนาะ
เอ้ยลงหลัง
โอ้โหทางแอดออมก็ไลฟ์เป็นตู้เย็นก่อนเลยนะครับผม ทางตู้เย็นนี่ก็อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะฮะเพราะว่า
ครับ
คอร์สไลท์
อืม
มันไม่ได้คอร์สไลท์ ยืนยาวๆครับ
ตัวไร
เฮ้ยจั่วไลท์ด้วยเป็นไง
11,000 โอ้โห นี่ขนาดมันตกแดมแล้วเปิดเจอนี่มันยังจั่วได้เหรอเนี่ย
เออมัน
แม่งเทพไปแล้ว
โกงสุดๆไปแล้ว
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมีชักว่าวไม่ดีนะครับ
เรายังไม่ได้สั่งตีใช่ไหม
คิว
เก็บอะไรอ่ะ
เฮ้ยคว่ำอะไรไม่ต้องคว่ำไม่ต้องคว่ำ
มึงเก็บ ไม่ต้องคว่ำแล้วมึงเก็บอะไรอ่ะ
อ้าวเหรอ นี่ไง
เนี่ยบัตเบด
เออ สับกอง
เออก็ที่ผมเล่นผมคว่ำมาตลอดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมันไม่กระจอกขนาดนั้นไอตัวทำเป็ดเนี่ย
ใช่ใช่
เก่ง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 
เปิด เปิดสิ
ไม่เอาก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดอยากจะไม่เอาก็ไม่เอาได้นะแต่ว่า
อืม
ใช่
แอดทิวมัน
เอาหมดอ่ะ
โหด
อ๋อ อืม อ่ะหมื่น
แวนครับ
เข้าเลย
ชี้พลัง
ว่าแล้วโอ้ยแรงมาก
ดอพลัง
โอ้โหมันจะโกงไปแล้ว
ใช่
แม่งเด็กใครวะโคตรโหดเลย
20,000
โอ้ย โอ้โหดูไม่มีรัวๆเลย
แอดออมทำท่ารับไหมเสกสี่ขี้มา
บ้าไปแล้ว
ทำให้เป็นโกพลาดิน
กลัวพลดิน
เอาเกียร์โกพลาดิน ทำ skill พระเอกหน่อยดิแอดออมโอ้
อันนี้ทำได้เลยเหรอ
ทำได้
ทำได้ดิครับ
ปิดเบรกแล้ว
แล้วโซพอให้ไหนอ่ะ
2 ใบ
ก็ยัดตัวเริ่มเข้าไปดิ
แล้วตอนเราไปเอาไปเบรกมาเป่าบอล
อ่ะ
มาเบ็ดโปบน
เอาละครับนี่แหละ
เดี๋ยวนะ
การดิ้นรน ผมเชื่อว่าแอดทิวจะ no guard อันนี้
แล้วไงต่อนะอ้วน
เอาบัตเบดมาโปะบน top
เอามอเตอร์เบดมาโปะบน
ใช่ก็เอามาก่อนแล้วก็สับแล้วก็ตัดแล้วก็มาโปะบนแค่นั้นแหละ
เอ้ยอย่าเพิ่งดิตัดก่อนอย่าเพิ่งเอาบัตเบดออกมาก่อน
อ่ะ เอามอเตอร์เบดออกมา
มาก่อน
นี่ฮะมอเตอร์เบด
ไม่มันชื่อบัตเตอร์เบดไลเบเรเตอร์
เดี๋ยวเมื่อกี้ถอดโซยัง
ความสาม
skill โอ้ skill ความ3 1 2 3ถอดโซ2เนาะ
ความสามถอดสองทิ้งมือห้า
บ้า
เปิดห้า
เปิดแล้วต้องลงบอร์ดหรือเปิดขึ้นมาก่อน
เปิดมาก่อน
เปิดขึ้นมาก่อน
เปิดเจอบูโน่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลง 1
โอ้ยเย้
เฮียเจอจริงว่ะ
เดี๋ยวนะ
บัตเบด
2
บวกคีละ
3
60,000ด้วยใช่ไหม
4
ตัว
5
แวนนะ แวนมี2คีตอนนี้
มีบูโน่ไหมมีบูโน่ไหม
มีดิครับ
บูโนมาร์ช
ขอแจ้งนิดนึงนะครับคือ ไอเพชรก็ไม่แน่ใจนะเรื่อง skill ของบูโน่นะแต่ว่าดูจากในการ์ตูนนะครับผมพอใช้ skill ของอัลเฟรดเนี่ยพอเปิดลงมาปุ๊บมันจะนับว่าเปิด5พร้อมกัน หมายความว่าบูโน่ก็จะบวกพลังตามจำนวนที่เปิดมาด้วยนะอันนี้คือในการ์ตูนมันเป็นอย่างนี้นะก็ไม่รู้ว่ายังไงคือถ้าใครรู้เนี่ยช่วยตอบเราด้วยแล้วกันนะครับ
จริงครับ
ใช่ในคอมเมนต์นะ
ผม
เรา
จ๊ะ
อย่า
นับสี่ก่อน
เม็ดแรก
ใช่
กู
อย่า
อย่าเม้น
ขอร้อง
เป็นแรก <laughs> อย่าเป็นแรก
แรกขออย่างเดียวอย่าเม้นแรก
ขอร้องกูขอร้อง
กูเม้นแรกเย่เดี๋ยวกูไปกดเม้นแรก
อย่าเม็ดแรก
ว่าเรา
แม่งเลยอะอัพเลย
นับสี่ก่อนนะเรานับสี่เราไม่นับบูโน่ก่อนตอนนี้
นับห้าเลยก็ได้อะ
นาทีนี้ไม่ต้องนับ
โอเคไม่ต้องนับก็ได้
นับสี่ไป อ่ะ อันเนี้ย ตีไหนดีวะ
แวน
ตีคังตีคัง
ตีแวนเลยครับแวนเลย
เฮ้ยยังอะไรเนี่ยยังไม่ได้สำรองข้อมูล iPad
เฮ้ยตกใจหมด
อ้าว
ฮะ
ต้องอ่านใหม่ใช่ไหม
อ่ะ
หลุด
ต้องอ่านใหม่ไหม
แวน ยัง
ไม่ยังไม่โหลดยังไม่โหลด
โอเค
เอ้ยยังไม่หลุดอ่ะเนี่ย
ว่ามา
สอง
อัดต่อ
ไม่โหลด
คีนะ
อัดต่อ
ไม่โหลด
มาเลย ถ้าจะคีสองใบผมก็ยอมอ่ะพี่
สำรองข้อมูลอะไรตกใจไปหมดเลยเพลงก็ยังไม่ได้เปิดนี่เดี๋ยวกูเปิดเพลงนี้ให้เลย
พลังข้าง
พลังแวนจัว
โอ้
โอ้ยอันนี้เท่าไหร่นะ1
ย
2 3 4
สี่
4 3 12
4 3 12 19 19บวก5 24 24บวกอีก9แวนเลย
2 3 3
อันนี้16,000
แล้วพี่ไม่บูทเหรอ
26
บูท
36ครับ ขอโกพลาดินไหม เอกสารให้พ่อสรุปเว้ย
ลาลาลาเฮ้ยเบาๆหน่อย
ลา
เบาๆหน่อย
ลาลาลา
ไม่มีอ่ะ
ฮะ เท่าไหร่อ่ะ
18,000เอง
กูยิ้มแล้วนาทีนี้ กูยิ้มแล้วเดี๋ยวนะ โอ้ยแต่มันทำไม่ได้ ดิจิเมทัลอัพด้วยสัตว์
ตึ๊ดตึ๊ดตึ
เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะลูก
อะไรแอดออมมันต้องใช้ท่านั้นแล้ว ท่านั้นแล้วแอดออม
เนี่ยเหรอ
ท่านั้นแล้ว
ไม่ เดี๋ยว
อะไรภาษาไทยเหรอเนี่ย
พวกดิจิมอนเรา
เราดิจิมอนเรา
กูว่าแล้ว
มึงร้องได้ด้วยเหรอ
พลังจะยันอ้าว
สู้สิทธิ
โอ้มึงไปมาได้เองเหรอ
สู้ยิบตา
สู้ยิบตา
แหม่กูว่าแล้วแป๊บนึงเฮ้ยกูเล่นก่อนอย่าเพิ่ง
ลูกพลังพวกเราล่อล้อมกันมา
นี่เราดักแก่นะครับผม
เราพันพลัง ออกอาวุธลุย
อ่ะ
โอ้ยแม่งแก่ว่ะ
ใส่พวกมันแบบล้างบาง
คิว
โอ้ย
แบบล้างบางอย่าเอา
มึงร้อง
2
ไว้
มิดเลยอ่ะ
ได้หมดเลยอ่ะนี่มึงไม่ดูเนื้อเลยนะเนี่ย
อ่ะโอเค ออก
ออก
อ้าว
อาวุธออก
อาวุธออก
ก็
อาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
อาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
อ้าว
อ้าว
อะไรเหรอ
25,000
เมื่อกี้มันตัดไง
พิชาติ
มันบอกชาร์จิ้ง
ขออีก 15,000
นี่ไงไอ้ออกอาวุธมึงอ่ะไอ้เหี้ยปิดก่อน
โลเจอรี่พิชาติ
โลแบตเตอรี่ได้ยิน
อ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอา
ไหม
power bank ผม
โอ้ยอย่าโดนมี power bank
Battery, please charge.
โอ้ please charge
stand รอ
เราอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะเราเริ่มมีของลงของเล่นมาเยอะแยะ นี่ไง
เออกูรู้
อย่าใจเย็นดิ
รอรอ
แล้ว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้มีสายของมันด้วยเนี่ยโอ้
เดี๋ยวนะอุ้ยทำไม่ได้นี่หว่าอย่างนี้อ้วนกี่ใบ
อุ้ยไม่ใช่ว่ะ
2 4 6 8
อันนี้มัน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
อะไรเนี่ย
เราจะไม่ให้เพลงมันขาดตอนไปนาน
พี่หวายร้องร้อยเขาฟังไปก่อน
อ่ะอันนี้ลงครับ
จัดไป
Please charge.
skill เนาะ
Low battery please charge นะฮะ
skill เก็บ
นะฮะ
เอาไว้ top deck เนาะแล้ว
แล้วสับ
แล้วสับ
ก็สับ
มันไว้ที่ช่องว่างไหมเหรอ
บ้า
มันลงไม่ได้ไงมันลงทำไม่ได้
อ๋อเก็บไปเฉย
ก็คือไม่ก็เปิดพอเสร็จปุ๊บก็เปิดหนึ่งใบ
อ๋อเขาใต้กอง
แล้วก็ใต้กองเลย
เออแล้วอย่างนี้จะได้ป่ะบูโน่ได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็มันไม่แตะสนามพี่จะได้ได้ไง
พี่ถามเพื่อใคร
อีเด็กว่า
เด็กดอก
ติ๊กเกอร์ไปพี่เปิดติ๊กเกอร์ไป
เฮ้ยเจอจริงด้วย เก็บไม่เป็นไร
Low battery, please
จัดไป
เออ
มาแล้วใจเย็น
โลแบตตลอด
จัดไป
เท่าไหร่จ๊ะ
16 17 18 19 20 21
จอง
มัน
อ้าวแม่ง power off แล้ววะ
ก็บวกตัวละพันไง
ไม่ทันช่วยชีวิตไปไม่ทัน
31นี่2ได้
มิด
เพิ่งมา
เปิดใหม่
โอ้ยไม่มีครับผม
โอ้ยชีวิตยังลำบากแท้
18
โอ้ยันแม่แกสาวเนี่ย
อ่ะ 10
อยาก
เฮ้ยนี่มึงยังไม่ตายอีกเหรอทิว
ยัง
เฮ้ยพี่ออก ล่างบางแบบล่างบางอย่าเอาไว้
โหยังมีอีก
คิว
เดี๋ยวเพลงหน้า
one two three
ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มแรงสุดอาวุธพร้อมสับ
ออกอาวุธออกอาวุธ อาวุธพร้อมสับ
โคตรแก่เลย
ออกอาวุธออกอาวุธสุดฤทธิ์ที่จีแมนทออัพ
เนี่ย
แรงครับ
มันเตอร์เบดเชื่อผมปะ
นี่มึงร้องได้จริงๆเหรอมึงเล่นไปเยี่ยมึงเก่งว่ะ
บ้า อ้าวคนเขาก็ร้องกันได้อยู่แล้ว
ก็แน่นอน
โอ้โหเยอะเม
เพลงมันดังขนาดนี้
ที่พัฒนามาเป็นตุด
แวน
เท่าไหร่เนี่ย
เพลงหน้าขอ2แรงบวกพี่
18,000
จัดไป
สุดฤทธิ์ที่จีแมนทออัพ พลังแรงครับ
พี่จี
เพลงนี้มาจากการ์ตูนเรื่อง
12 แวน
Digimon Adventure Zero Two นะฮะ
เยโด แม่งตัวอักษรเป๊ะทุกตัวเลยเฮีย
เวอร์ชันภาษาไทย เห็นเวลาลงเพลงอะไรที่ไม่ใช่เพลงแวนเนี่ย เมนแรกนี่แม่งมาถามก่อนเลยเพลงชื่ออะไรครับ
21จ้ะ
ฮัสโด
โอ้ยกาดเทียมกาดเทียม
นิด เนี่ยผมว่าโกมันอึดว่ะไอ้ห่ามันมีการเทียมอะ ลุม เป็นวันท้าทายเรานักสู้
เรานัก 16วัน
เราดิจิมอนเรา
อันนี้
ฮัสโด
เอาหลังกันสู้สุดฤทธิ์
โอ้เย็นแม่สองเทียมสองรอบโอเค
สู้ยิบตา
ขอละกูขอละ
รวมพลังพวกเรากันมา
เอาลุม โอ้ย
ตึมตึมตึม
โอ้ยค่านี้60,000 เนาะ
มาออกอาวุธ
มือตีข้าง
โอ้ไม่แวนไปเลยเหรอวะ อ๋อ
เออ ฮัสโด
อาวุธออกอาวุธ
โอ้คุยเอ้ย
โอ้ย กี่ปีครับ
มือเท่าไหร่พี่
1 2 3 4 5
26ขอ 20,000
ค่านั้นเท่าไหร่ครับ
ข้างนี้22เอ้ย15
12ถูกแล้ว22
ไม่มันได้หมื่นเลยนะ
ก็ได้หมื่นไงก็นั่นมันตี12เอง
27 27 12บวก15,000
แล้วทำไมบวก15,000
ก็ดีบอกหมื่นที่บอก5,000ไง
เอาเหรอมึงไม่ได้เอา5,000บวกฮิวที่ใบที่แล้วเหรอ
เออว่ะ
เออ
ลืม
แอดทิวนี่มั่วจริงๆเลย
อันนี้22 กับ15,000 ครับ
จบแล้วอ่ะ
ก็เหมือนกันอ่ะ
2 แรงบวก
โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
มาจากภาคเดียวกัน
เออมันชื่อ Digimon Adventure Zero Two จริงๆด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไง
หลายนั่นหัว
จบเกตแปลงร่าง
พัฒนาร่างขั้นสุดยอด
เฮ้ยมึงไม่เป๊ะทุกตัวอักษรไอ้สัส
7,000
แน่นอน
โอ
ข้างเหรอ้
ยจาน
อ่ะแวน
เดี๋ยว
ตืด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  เมื่อหนึ่ง
เท่าไหร่
จุดตัวไวร้ายไม่ลง
20 เอง เพราะพี่ไม่มีช่องหนึ่งไง
ถอดใจถอดใจเข้ามากอดคอล้อลวงวงสองร่างเข้ารวมกันประสานพลัง
โอ้ย โอ้ยดอข้าง
อัดไปใส่มันไม่ยั้งสองแรง
แม่ไม่ธรรมดาอยู่จากคนเนี้ย
ซาใส่ประจุแห่งพลังพัฒนา
ยิบ โอเค
เฮียแม่ง
มือเท่าไหร่
แม่นมากอ่ะ
ร่างเราบวกการ
จ้า
1 2
อัดมัน
แม่ง
3 4
ให้เปิด
แม่นเนื้อ
5
สมองไม่ทันสู้
มากอะไอ้สัส
โอ้ยเฮีย
หมด สู้แค่หยดสุดท้ายแล้วกัน
บูโน่
แม่เจ้าบูโน่กู
ไปใส่มันไม่ยั้งสองแรงบวก
เอ้ยเดี๋ยว
ทำได้เหมือนกันเตะได้เหมือนกัน
คุ้มพลังมากมายสอง
นี่มันเตะนี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงแม่งแม่นเนื้อสัตว์อ่ะ
เรารวมร่างเข้าด้วยกัน โอ้พี่ผมเขินเลยอะ
13
ไอ้เหี้ยออกจากเราไม่ได้อะเพลงเนี้ย
อยู่มือ
โอ้ยยันทิกเกอร์กู
เปิดทิกเกอร์เจอ3รอบไอ้เหี้ย
เฮีย
มึงไม่ใช่ผู้ใช้เซนิตตัวจริง
เท่าไหร่นะ
13,000 13,000
ที่บวกกันจัดการเอา
โอ้ยเฮียไม่พอไว้ทำไปเล่นไป
ขอเลยละหมื่นขอ15,000
นี่เท่าไหร่
ไอ้นี่ขอหมื่น
นี่13ใช่ไหม
ไอ้ขอ 15,000นี่13
แอดออมเจอเด็กผมเป็นไง
แป๊บนึง
ผมส่ง เทพพาลาดินไป
เฮ้ย
15,000 15,000
อย่าเพิ่งมันไม่พอเดี๋ยวขอกูคิดก่อน
เอ
ติ๊กเกอร์อีก2 ใบขี้ๆด้วย
้ย
จะบ้าเหรอ โอ้ยแม่ง
อ่ะ ว่าแล้วใจเดียวชัวร์
ต้องได้เดียวอ่ะ
เช็คมา
เฮ้ย
คิไปแดก เฮีย
เท่าไหร่
ขอหมื่น
ขอมือโอเคโอเค
ขอหมื่นได้
กูอยู่ กูยังอึดอยู่จั่วแสงหน่อยลูก
สมสินะ
บูโน่บูโน่พ่อมึงตาย
สมแล้วที่เป็นตู้เย็น
21
11,000ได้11,000ได้ไหม
ไม่มีหมื่นนะดิ เดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้วมือเหลือแค่3ใบ
พีจี
ยู
โอ้ยจะกาดกูไม่คงไม่อยู่มือแล้วล่ะ
ตู้เย็น
โอ้
เอ้ย
ย 18แวน
หมื่น
อ่ะ
อโดกาด
สี่ โบ๊ะ
ตกใจด้วยได้ฮิวสัตว์
เย
โอเคจบกันไปแล้วครับผมสำหรับตู้เย็นแล้วก็
้
โฮลี่ชิปเอ้ยโฮลี่ชายบวก
ใช่ครับ
คือตัว main deck มันก็ไม่ค่อยต่างกันเนาะใช่
ใช่ไม่ค่อยต่างอยู่ที่ว่าใคร
คล้ายๆกัน
เพลงจบพอดีเลยอ่ะมึงแม่งเก่งว่ะเฮีย
เปิด ได้ของดีกว่า นะก็
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ดูนะครับผมว่าเกิดใครอยากจะเล่นสายตู้เย็นก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นสายโฮลี่ชายบวก
เซนิต
BR บวกเซนิตก็ประมาณนี้นะฮะ
ใช่
นะครับผมก็เราก็ทำให้แล้วตามสัญญานะครับผมขอเวลาอีกไม่นาน
เดี๋ยว channel เราโดนปิดนะครับไม่ได้
ไม่ เราเล่นเองโชว์เอง
พูดแล้วเสียวๆอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ CJR และ Hobby บูกองนะฮะ
ครับผม
ที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากให้เรา
ครับผม
take care กด
กด subscribe
subscribe นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
จ้า
สวัสดีครับ
ับ